โดน โดนแล้ว โดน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 ปลาอะไร อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ กินไรเนาะ ปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิดูเดี๋ยวโดดเดี๋ยวเปิดท้ายเก่ง โอ้ยเสียวหลุดเสียวหลุดนะ โอ้ผมว่าเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละ <laughs> กินเนี้ยกุ้งวะอาจารย์ กดอีกแล้ววะ ไม่เดียวเลยตีเนี่ย
ไม่เดียวเลย
มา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 ขึ้นเลย
ยกเร็ว
ยกเลยยกเลยหลุดวะอุ้ยนิดเดียววะ
สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผมพาน้ามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ วันนี้ผมมาเทสบ่อกระพงนะครับ เดี๋ยว <laughs> ลองไปลองกันดูนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะวันนี้ผมมากับน้าหวึงนะครับแล้วก็น้าป๊อกนะครับ เหยื่อที่ใช้หลักๆวันนี้ก็
เดี๋ยวลองเป็นกระดี่ยาง
เป็นลองเป็นกระดี่ยางดูก่อนนะครับผม อยู่ที่ลาดกระบังครับวันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปกันเลย ไปชมมันครับไป
บ่ได้ จังหวะเรา เอาสีใดก่อนวะ ฮะ เอาสีขาวก่อนดีกว่าเนาะ สีขาวก่อนดีกว่า กล้องดับดิ ฮะตีไปพุ่น เอามา บ่ฮ้อนแดดวะ
ว่านั่นรอบที่แล้วก็ตกเป็นปรากฏข้าง
เจ้าก็ดีเจ้าก็เอาก็ดีเนาะ
แต่ถ้าเนี่ยสดมันจะกิน ปลานิ่นน้อย กินไม่ใส่
บ่หมูนี่ประมาณ
คันเราปล่อยใหม่ๆเนอะไปตกตะกี้บ่ออยู่ข้างในเราปล่อยใหม่โอ้โห บานพระไทยเลย ต้มยำ
โอ้ ปวดคัง ทีนี้กิน เหยื่อกุ้งนะครับ ไป
พอถึง7-8 ขีด มันบ่กินกัน เราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
เที่ยวกุ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยว ไอ้จะดึงให้ นี่ขิมบ่เดี๋ยวมาสิในรถพุ่นแล้ว
เอาหยังมา
ในรถพุ่น ในรถกระเป๋าข่อยนะจันเดี๋ยวสักก่อน ตีจมหัวตีลากกันเนี่ย
จม
ตี เอา มันก็จะมีทุกใส่แล้วแต่ว่าหนึ่งเขียวหน่อยเนาะ
ประมาณเบา
อยากเรียกก็ว่าเป็นบ่อเนาะ <laughs> เรียกยาวอยู่บ่ พี่นี่ ทำเนี่ย อุ้ย นี่เกินไปแล้วนะ กินแล้ว อีกแล้ว แม่นแล้ว เฮ้ยกินดีเถอะวะ อุ้ย <laughs> กินดีเถอะวะ เฮ้ย โอ้ยเนี่ยสดกินดีกว่าวะ มันกินง่ายๆแล้วเนาะ เห็นว่าก็ได้เว้ยดิ ฮะ มันหนึ่งหันเนาะ เอาพี่เอาพี่ เอาพี่ โอ้ผมว่าเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละ <laughs> กินเนื้อกุ้งวะอาจารย์ กดอีกแล้ววะ บัว บัวบัวนะครับ พอผลเหรอ พอผลด้วยเนาะ นี่เอาไว้ก่อน โอ้มันอ้วนจอย หนักหัว เปลี่ยนสีดีกว่า เปลี่ยนเป็นสีเขียว ต้อง ครับเดี๋ยวต้องลองดูสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่กินก็เดี๋ยวใช้เหยื่อสด <laughs> สายสดไม่อดตายนะครับ ไปลองตี กระดี่ดูก่อนครับเรื่อยๆก่อน ถ้าเจอนวมยิงค่อยเหยื่อสดนะครับมา ลุยต่อ ไหนก็ พอเห็นอยู่พุ่นแล้วโดดไหม เป็นตัวใหญ่ใช่ไหม อยู่นี่เจะเคยได้เสียอยู่
บ่
เจะได้ใส่กัน
พุ่นละบอล
กับพงไหม
พูนกูมาแต่กี้กูตกอยู่พุ่นแล้วมันตกคนบ่แบบ ปลามันหลายแฮง ตีลงล่างข้าวเดียวข้าวเดียว เปิดงัดเอางัดเอา บอกเอาตัวนั้นไปทอดเด้อ
ฮะได้อีกทีเนี่ย ตัวนี้ใหญ่ตี
ง่ายแค่เฉย
ตัวนี้โดนอะไรแพงกว่า กินไว้เนาะ
กินไว้ครับ
โดนไหม โอ้โดนวะ
กันดีกว่า
พี่ โดน โดน โดนแล้ว โดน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  โดน โดนแล้ว โดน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 ปลาอะไร กระพุ้งแน่ๆยัน กระพุ้งแน่ๆอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ มีหน้าต่างปะนี่ โอ้ย เอา โดนแล้วครับ กระดี่ยางได้ผล <laughs> เอา ยันเดี๋ยวนะ
ยกเลยดีกว่า
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดใกล้หลุดแล้ว
ลากปากเลย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย ครับผม โอ้ยนี่นะครับ กัดเป็นกระดี่ยางเป็นหนึ่งนะครับผมทีแรกผมตีเป็นมือนะกัดปึ๊กปึ๊กสองทีแล้วลากมันมาตรงนี้ครับ ซัดเลยครับผม โอเค เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม กระพงบ่อนะครับว่างๆก็เลยลองมาเทสดูครับกระดี่ยางเป็นหนึ่งครับผมกระพงบ่อได้ผลเหมือนกันครับ
โลนะเนี่ยไซโลเลยเนี่ย
ไป ลุยกันต่อ สุดยอด
โอ้ยสปอมันยอมยอมยังไง
ใส่บกคุ้มจะสั่นเนาะ
ปลาตะ
เตรียม
ยังว่ามันปลา
โดนเอา
ไม้เดียวเลย
โดนเลยไม้แรก โดนเอา โดนเลยไม้แรกไม้เดียวเลยครับเอาเว้ยเอาเลยเอาเลย เย็นทิศใจเย็นทิศ เดี๋ยวเคลียร์มาพี่กล้องจะได้เห็นชัดๆเอาเลยปลาอะไรลุ้นกันครับ ไปดิไปดิไปดิ เปิดคล้ายเบรกนะ คล้ายเบรกนะเฮ้ยก็จะเสียวหลุดจะเข้าหลุดนะ คล้ายเบรกคล้ายเบรกนะ
หมดแรงแล้ว
หมดไป โอ้ ไม่เดียวได้จีเนี่ย
ไม่เดียวเลย
มาขึ้นเลย
ยกเลย
ยกเลยยกเลยหลุดวะอุ้ยนิดเดียววะโอ้ยยังหลุด
เว้ยเกาะเต็ม
โอ้ยเต็มไม่หลุดหรอก ไป
นี่ มีคนหนี
โชว์ไหนโชว์ฝั่งกล้องโชว์กล้องใหญ่ดีกว่า
นี่ครับผมก็บรรยากาศตกปลาบ่อนะครับผมเป็น บ่อกระพงนะครับก็ใช้กระดี่ยางเป็นหนึ่งนะครับผม
วันนี้เอาไปลองมา test ดูนะ
เอามา test
ได้ เรื่องเลยครับ
เอามา test กระพงดูมั่ง ก็โอเคครับผมสุดยอดเลย ตีไปไม้เดียว <laughs> สัตว์เลย โอเคสุดยอดครับผม
ไปลุยต่อ
ลุยต่อลุยต่อ
กลับบ้านเนาะอาจารย์เนาะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้นะมึงเนาะเพราะว่าก็ลองมา test ดูเฉยๆนะครับผมเป็นนี่เป็นบ่อกระพงแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นอะไรนะ
ปลากดคัง
ปลากดคังนะครับ ก็คือว่างๆนะครับผมก็ครั้งแรกของผมนะครับที่มาตกบ่อกระพงนะครับ ไปดูปลากันดีกว่าแล้วไปทำกับข้าวนะครับ ว่างๆก็เลยมาตกเล่นนะครับ เลยชวนน้าบึ่งมาลองดูครับ นี่ครับ ไปทำกับข้าวกัน ดูดิโอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย ดูดิครับ นี่ ปลากระพงสองนะครับแล้วก็ปลากด อีก 2-3 ตัวนะครับไปโอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ